ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชม พระของหลวงพ่อพัด กู่วัด พระศรีรัตนมหาธาตุกันนะครับ จังหวัดลพบุรีครับ เป็นอีกหนึ่งตำนาน พระที่หายาก ครับ อายุการสร้างเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ700ปีขึ้นไปครับ เป็นพระเนื้อชินเงินครับ พระกุของหลวงพ่อพัดเนี่ย ที่วงการ เขาเล่นเก็บสะสมกันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ2กู่ครับ คือ กู่ของจังหวัดลพบุรีครับและก็จังหวัดชัยนาทครับ กู่อื่นๆเนี่ยก็น่าจะมี พบเจอเหมือนกันครับแต่ที่ เราเล่นหากันเนี่ยก็ประมาณนี้ครับ เป็นพระเนื้อชินเงินครับ อายุอยู่ที่ประมาณ700ปีขึ้นไปครับ สำหรับพระของหลวงพ่อพัดเนี่ย เป็นพระที่หายากเนี่ยร่วมกับ พระร่วงลังปืนเลยครับ ที่หายากมาด้วยกันครับ เมื่อก่อนที่เขาเล่นกันเนี่ยก็จะมีพระร่วงลังปืนแล้วก็ หลวงพ่อพัด กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ ในสมัยก่อนนะครับที่เขาเล่นหากัน ครับสำหรับพระองค์นี้เป็นพระของหลวงพ่อพัดครับ ครับภาพขยายครับ องค์นี้ก็ เป็นพระที่เก่าครับและก็เริ่มมีการปิลาน ไปตามอายุครับ ครับ ตรงนี้ก็เหมือนคล้ายๆเป็นรูปพัดครับ บางท่านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นตาลปัตรบางท่านเนี่ยเขาก็บอกเป็นพัดครับ แต่คน มองครับ ครับ ดูคราบกุเนี่ยก็ยังติดอยู่ รอบบริเวณครับและก็คราบไข ก็จะขึ้นมาครับ ความเป็นธรรมชาติของ เนื้อชินครับ สำหรับพระองค์นี้ก็จะเป็นชินเงินครับ ครับภาพขยายครับ ก็จะมีการปีลานเป็นธรรมชาติไปครับ ตามอายุ ของเนื้อพระครับ ครับด้านหน้าของพระครับ เก่าแบบเป็นธรรมชาติครับ ได้อายุครับ ครับด้านหลังครับ นับวันเนี่ย พระกุเนี่ยก็เริ่มหายากลงไปแล้วทุกทีนะครับสำหรับพระ กุนี้ครับกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ ภาพขยายครับ วันนี้ผมก็เลยเอา พระของหลวงพ่อพัดกูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยเอาเนื้อเก่าๆจะจัดเนี่ยเอามาให้ชมกันครับ ครับ ภาพขยายครับ ดูความเก่านะครับองค์เนี้ยก็จะเริ่มการ แตกลาน ไป ตามกาลเวลาครับ แต่ไม่หักนะครับ เริ่มลานไปครับ ดูความเก่าของเนื้อนะครับ ดูความเก่าของเนื้อพระครับ ความเก่าของเนื้อพระเนี่ยสามารถบ่งบอกอายุ การสร้างได้ครับ ดูความเป็นธรรมชาติดูความเก่าของเนื้อชินไปนะครับ ครับดูคราบไขครับ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ คราบไขเนี่ยก็จะขึ้น รอบบริเวณครับแล้วก็คราบกูเนี่ยมันก็จะผสมกันไปครับ ถ้าของใหม่ๆเนี่ยเนื้อมันจะตึง ดูออกง่ายครับ ดูความเก่าของเนื้อชิ้นไปนะครับ ครับด้านหลังครับ ครับ แตกลานครับ แบบเป็นธรรมชาติครับ สภาพเดิมๆครับ ดูของเก่าๆเนื้อจะจัดไปครับ ตรงนี้ถือว่าดูง่ายครับ เนื้อจัดครับ ขอบคุณครับ คุณเนื้อจะจัดครับ ครับ ดูความเป็นธรรมชาติของ เนื้อชินในยุคเก่านะครับเมื่อประมาณ700 ปีขึ้นไปครับความเก่าความเป็นธรรมชาติ บ่งบอกได้ครับ ถึงอายุ องค์พระครับ เก่าแบบเป็นธรรมชาติครับ ครับพระคุณครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอา พระกุ ที่วงการเขาเรียกว่าหลวงพ่อพัด กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีเอามาให้เพื่อนและพี่ๆทุกท่านชมนะครับ หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านคงชอบนะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยครับและก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ